วิธีการเลือกจักรยานพับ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  เกียร์ไม่มีครับ คุยกันหน่อยดีกว่า ก็ช่วงนี้ก็อยู่บ้านยาวเลยนะครับ อย่างเดียวเลย work from home นะ ก็ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเฉาอย่าเพิ่งเหงานะครับ ก็หาอะไรมาทำกันนะครับ อย่างเจฟเองช่วงนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้เอาหมอบไม่ได้เอาภูเขาออกไปขี่เลยนะ ก็หยิบเอารถพับที่บ้านนะครับที่ออฟฟิศอยู่นะครับ ก็มาปัดปัดถูๆแล้วก็มาซ่อมใช้ขี่เล่นแถวนี้ เพราะมันก็ง่ายดีนะ รถพวกนี้คือไม่ต้องไปจอดข้างในบ้านนะครับ จอดข้างนอกแบบง่ายๆ สะดวกสะดวกนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ารถพับมันก็ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เริ่มเกิดกิเลสแล้วครับ อยากจะถอยรถพับสักคัน แต่ว่ารถพับมันมีตั้งหลายแบบนะ เราจะเลือกรถพับหรือว่าจักรยานพับเนี่ยยังไง นั่งคุยกันดีกว่า เอาล่ะ เสือหมอบเสือภูเขาก็ มีไปแล้วหลายคันนะครับ ก็แต่ว่ารถพับเนี่ยพูดตรงๆว่าไม่เคยจะซื้อมาใช้เลยนะ ก็จะมีแบบที่รถพับที่บ้านมีอยู่แล้วแบบก็เป็นรถพับแบบเชียงกงคันหนึงไม่กี่ตังค์นะครับ แล้วก็เอาไปจ่ายตลาดอย่างนี้ก็เลยเอามาใช้ดูนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะถอยรถพับสักคันเพื่อนๆคิดว่าเป็นแบบไหนหรือว่าแบรนด์ไหนรถดีครับ เป็น 20 นิ้ว 16 หรือว่า 14 ไปเลย เดี๋ยวเรามาคุยกัน ตอนนี้ฝนจะตกแล้วครับ อันนั้นก็เรียกได้ว่าเอามาบูรณะกันแบบว่าง่ายๆนะครับงบประมาณหมดไป200 บาทเองมั้งครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายก็เอามาขัดขัดถูๆก็เอามาใช้ได้แล้วและอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของวิธีการเลือกจักรยานพับนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่อนๆคนอื่นๆก็จะได้เป็นประโยชน์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเริ่มกันเลยดีกว่าวิธีการเลือกนะครับจักรยานพับนะครับอย่างที่1อย่างแรกเลยนะครับเลือกที่ หน้าตาก่อนเลยเพราะว่านะครับปฏิเสธไม่ได้อยู่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบหน้าตามันไม่ชอบรูปทรงมันนะครับก็จริงๆแล้วก็จบตั้งแต่ข้อแรกเลยเรื่องของหน้าตาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้เราได้มีความสุขกับมันนะครับเห็นได้ขัดขัดถูถูเช็ดเช็ดก็จะมีความสุขนะครับหลายคนแบบว่า message มาหาผมนะครับพี่เจฟครับระหว่างคันนี้กับคันนี้เนี่ย เลือกคันไหนดีครับก็อย่างแรกที่ผมจะแนะนำเลยนะครับเลือกที่หน้าตาก่อนเลยที่เราชอบนะครับเพราะว่านั่นแหละครับมันจะเป็นอะไรที่เรียกว่าเติมเต็มเราได้มากที่สุดอย่างอื่นนะครับเรื่องของ อุปกรณ์อะไรมันพอจะทำได้นะครับแต่ว่าหน้าตากับไซส์ของจักรยานนะครับมันเป็นอะไรที่มันมาเปลี่ยนที่หลังไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลือกที่อย่างแรกเลยครับเราเห็นแล้วเราชอบเราปิ๊งนะครับสำคัญที่สุดเลย พูดถึงจักรยานแล้วนะครับโอ้โหน่าสงสารมากกองกันฝุ่นจับเลยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ work from home แล้วก็ไม่ได้ออกไปปั่นที่ไหนเลยนะครับเทรนเนอร์อย่างเดียวล้วนๆเลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะอ่ะเรามาต่อกันที่ข้อต่อไปนอกจากรูปร่างหน้าตาแล้วนะครับรถพับนะครับสำหรับผมนะอันที่2นะครับก็คือเรื่องของการใช้งานนะครับการใช้งานสำหรับจักรยานพับหรือว่ารถพับเนี่ยนะครับอาจจะแบ่งออกเป็นหลายหลายปัจจัยนะอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ speed กับ distance ก็คือระยะทางกับเรื่องของความเร็วนะครับว่าเราจะเอารถจักรยานพับเนี่ยครับไปใช้แบบไหนนะครับเอาไปใช้ อย่างเดียวเลยไหมคือไม่ได้ใช้เสือหมอบไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยคือใช้รถพับคันเดียวนะครับทริปใกล้ๆไกลๆคือใช้คันเดียวหมดเลยนะครับอันนี้ก็มีผลนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะต้องเลือกรถพับที่มีเรื่องของล้ออาจจะเป็นล้อ 20 ที่มันจะช่วยทุ่นแรงเราได้หน่อยนะครับหรือว่าเรื่องของชุดเกียร์นะครับก็อาจจะ single speed อาจจะไม่ไหวละอาจจะต้องเป็นรถที่มีชุดเกียร์นะครับขึ้นเขาได้ทำความเร็วได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือข้อคำนึงก็คือว่าเราจะเอาไปใช้ระยะทางหรือว่าความเร็วเนี่ยขนาดไหนครับก็หลังจากเรื่องของระยะทางกับความเร็วแล้วนะครับเราอาจจะมาดูถึงเรื่องข้อต่อไปก็คือเรื่องของเวทนะครับหรือว่าน้ำหนักนะครับน้ำหนักนี่ถามว่ามีผลไหมนะก็หนึ่งก็คืออย่างแรกสำหรับใครที่ขึ้นเขาก็อาจจะมีผลแหละแต่ผมไม่ได้มองตรงนั้นมากกว่าผมมองว่ารถพับนะครับในเรื่องของน้ำหนักอย่างจากประสบการณ์นะเวลาเราไปขี่เข้าคลองหรือว่าไปมุดตามซอกแซกต่างๆบางครั้งหรือว่าหลายครั้งเลยก็ตามมันอาจจะต้องยกข้ามสะพานลอยหรือว่ายกข้ามคลองข้ามคูนะครับมันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะเส้นทาง แคบๆคดเคี้ยวนะครับมันก็จำเป็นจะต้องยกพอสมควรรวมถึงรถพับนะครับเราเอาสามารถที่จะเอาไปพับใส่ในรถยนต์ใน เดินทางด้วยเครื่องบินอะไรนะครับก็เรื่องของน้ำหนักก็จะมีผลตรงนี้มากกว่าแล้วก็ข้อต่อไปนะครับก็สืบเนื่องมาจากข้อที่แล้วเรื่องของการพับ เราจำเป็นขนาดไหนที่จะต้องพับบางคนเนี่ยอาจจะวิธีการหรือว่าไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยแทบไม่เคยพับหรือไม่จำเป็นต้องพับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่มันอาจจะพับยากหน่อยแต่ว่าขี่ดีอย่างเช่นพวก Alex Moto หรือว่าพวก Thai Rail พวกนี้นะครับอาจจะไม่ได้พับง่ายสักทีเดียวแต่ว่ามันก็ขี่ดีทำความเร็วได้นะครับเรื่องของการพับก็เป็นหนึ่งปัจจัยหรือว่าใครที่จำเป็นต้องพับบ่อยๆอย่างเช่นเดินห้างนะครับหรือว่าเอาลากเข้ามาในออฟฟิศพวกสไตล์ที่เป็นบรอมตันอะไรพวกนี้ก็อาจจะเหมาะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับว่าเราจำเป็นจะต้องพับมากน้อยบ่อยขนาดไหนแล้วก็เล็กขนาดไหนนะครับแล้วก็นะครับหัวข้อต่อไปนะครับก็คือการที่เอาหัวข้อเมื่อกี้นะครับเรื่องของการใช้งานนะครับมาวิเคราะห์ดูว่าตกลงเราจำเป็นขนาดไหนแล้วเราก็จะไปเลือกขนาดของล้อนะครับเพราะว่ารถพับเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของขนาดล้อตั้งแต่14 16 18 20อะไรเงี้ยคือมันจะมีหลายขนาดใช่ไหมครับล้อที่เล็กก็ทำให้น้ำหนักเบาพอสมควรพับได้ง่ายพอสมควรแต่ เรื่องของ speed เรื่องของ distance ก็อาจจะสู้ล้อที่มันใหญ่ขึ้นมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับก็คือขนาดของล้อก็อาจจะสัมพันธ์หรือว่าสืบเนื่องมาจากข้อการใช้งานนะครับเอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับมีประเด็นไหนที่ผมตกหล่นก็ฝากเพื่อนๆคนอื่นๆไว้ได้เลยนะครับลองคอมเมนต์ดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะ ข้อต่อไปนะครับในข้อสุดท้ายนะครับปัจจัยก็คือเราเอาหัวข้อทั้งหมดที่เมื่อกี้พูดมาทั้งหมดนะครับมาดูในเรื่องเกี่ยวกับราคานะครับเพราะว่ารถพับมันเป็นอะไรที่ราคาสวิงมากเลยนะหลักพันก็มีนะครับหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับอย่างเช่นนะครับรถพับที่หลักแบบ 3,000 กว่าบาทเด็กๆใช้กันนะครับก็ขี่ได้แข่งรถผมรถเชียงกงที่ไม่มี speed ไม่มีอะไรเลยคันนี้ก็น่าจะไม่กี่พันครับประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับผมก็เอาไว้ที่ออฟฟิศแล้วก็ให้เด็กๆนะครับไปซื้อจ่ายตลาดซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรครับมันก็ใช้งานได้นะครับรวมถึงผมก็เคยเอาไปออกทริปมาแล้วนะครับก็อยากจะรู้ว่าตกลงแล้วปัจจัยต่างๆนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจำเป็นขนาดไหนผมก็เลยเอารถที่มีเนี่ยแหละครับไปออกทริปซะเลยนะครับสรุปว่าเราก็พอจะนึกออกว่าเฮ้ยรถที่เราอยากได้หรือว่าสไตล์ที่เราอยากได้เนี่ยประมาณไหนสำหรับผมนะครับสำหรับผมนี่ก็ scope มาได้พอสมควรแล้วนะครับว่ารถที่อยากได้จะเป็นอะไรแต่ว่าต้องอุบไปก่อนนะครับแล้วก็นั่นแหละครับก็คือประเด็นข้อสุดท้ายในเรื่องของราคานะครับเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยพันกว่าบาทก็มีหรือว่าสไตล์แบบบรอมตันนะครับ 50,000 80,000 นะครับก็มีเหมือนกันเราก็เอาเรื่องราวที่เราได้พูดกันทั้งหมดนะครับมาวินิจฉัยแล้วก็เอามาปรับใช้แล้วกันนะครับแล้วก็เอาแถมอีกหนึ่งข้อดีกว่านะครับก็คือเรื่องของตัวตนหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเรานะครับปัจจุบันมันมีรถที่ออกมาทำออกมาแล้วแบบหน้าตาเหมือนกันอย่างเช่นพวก แบ็คเกอร์ใช่ไหมครับกับพวกบอมตันเนี่ยนะครับเพราะว่าเรื่องของสิทธิบัตรบรอมตันเนี่ยมันหมดอายุแล้วมันหมดสิ้นระยะเวลาของสิทธิบัตรของเขาแล้วนะครับเจ้าอื่นก็เลยเอามาทำได้แต่ทีนี้นะครับมันก็อยู่ที่ตัวตนของเราแล้วครับว่าเราเป็นคนแบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์ขนาดไหนนะครับแล้วก็เราเป็นคนที่แบบว่าเอามาใช้แล้วมีการขายต่อไหมปัจจัยเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับก็อาจจะมีผลในเรื่องเกี่ยวกับการเลือกรถพอสมควรเลยนะครับเอาละครับก็วันนี้ก็แวะเวียนมาหาแล้วก็หวังว่าข้อมูลเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าเกิดว่าเลือกรถพับสักคันหนึ่งเลือกอะไรดีนะครับลองแนะนำผมหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะคอยไปดูนะครับเผื่อมีบางยี่ห้อที่ผมเฮ้ยไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับจะได้ศึกษาเป็นข้อมูลไว้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะปลอดภัยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ